ครับ มาดูบรรยากาศรอบสนามติณสูลานนท์นะครับ ก่อนที่วันนี้เนี่ย บอลจะแข่งนะครับ เป็นบอลชิงแชมป์ดิวิชั่น3นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย2ทีมที่มาชิงชนะเลิศกันนะฮะ คือสงขลา FC นะครับกับอีกทีมหนึ่งอะไรนะ จากฝั่งอีสานนะครับ ลืมชื่อเฉยเลย นะฮะ คือวันนี้มาชิงแชมป์กันคือ2ทีมนี้ขึ้นชั้นแน่นอนแล้วนะครับแต่ว่ามาเตะชิงชนะเลิศกัน วันนี้เป็นเลกที่2ก็มาเจอกันที่นี่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับคึกคักนะครับ สนามตินนี่ กว้างขวางนะครับ กว้างขวางเลยแล้วก็ตอนนี้คนเดินกันหกไขว่นะถ้าไปอีกฝั่งนึงเนี่ย ฝั่งนู้นนะครับฝั่งข้างหลังอัฒจันทร์ฝั่งโน้นเนี่ยคนจะเยอะมาก นะครับ น้องอาบารอตนะฮะจากหาดใหญ่ สงขลา FC ก็นี่ เด็กๆนะครับกำลังเตรียมเข้าสนาม เกมจะแข่งกันในช่วง1 ทุ่มนะฮะ ตอนนี้ก็ ดูบรรยากาศรวมๆกันไป มีน้องๆอำเภอเมืองนะครับวันนี้นัดกัน มาดูสงขลา FC
โอ้ก็เดือดก็เดือด
มีตั๋วยัง
ไม่เดี๋ยวตัวเพื่อน ก็เดือด ก็เดือด
รอน้ำมัน
นี่เด็กฝากเข้าไปด้วยกันได้ไหมว่า
มันต้อง
ต้องเช็คชื่อก่อนใช่ไหม
ใช่
อ๋อถึงนี่ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่เลยครับ
อ๋อ
แล้วแก้วนัดครับ
นัดกำลังมา กับลุงโต
ลงแชมป์หลัง
มันมาคนเลยมา
เดี๋ยวกูอยากเป็นแชมป์วะ
เฮ้ย
นั่ง
ไม่เอา
ไม่เบื่อมั้ง
เฮียไม่ดูหรอก
ไปหาซื้อบัตรก่อน บัตรไม่มีแล้ว
การ์ตูนเหรอ
พอเด็กๆลงชื่อไว้ก่อนแล้วนะครับตอนนี้บัตรไม่เหลือแล้วนะครับ เหมือนแถวนี้มันจะ ไม่มีที่ขายต้องไปซื้อข้างหลังไปเรา จะวนกลับไปที่เดิมนะครับที่ขายบัตร ก็ได้เห็นบรรยากาศข้างหลังด้วยนะ ครับดูบรรยากาศรอบๆสนามบินนะครับวันนี้เราชิงชนะเลิศ ฟุตบอลดิวิชั่น3นะครับ สงขลา FC ที่สนามติณสูลานนท์นะครับ เรียบ
ในหนังได้หรอ
ไม่ดิไม่มีบัตรที่ โซนนี้บัตรเท่าไหร่ครับ มันมี60กับ120ใช่ไหม
ใช่ถ้าพวกเรียน
ครับอ๋อถึง60นี้ขึ้นตรงไหนก็ได้
ไม่ใช่
อ๋อ
เราต้องดูว่าเราอยากได้โซนไหน
อ๋อทีนี้ซื้อที่ไหนซื้อข้างหลังนู้นเหรอ
ข้างหน้าทางนู้นเลยค่ะ
ข้างหน้านู้นเหรออ๋อครับ เกือบไปผิดทางแล้ว เอาน้ำอะไร
เขาบอกว่าตอดได้ค่ะ
หืม เออป้าไม่เอาแก้วเหล็กมา
ตอดได้ค่ะ
ที่จริงเอาแก้วเหล็กเอาน้ำแข็งเอามาแล้วใช่ไหมเออถูกแปลว่าป้าทำถูกต้อง แต่โกโก้ยังอยู่อ่ะ
ก็ต้องเท ก็
นี่ไงก๊อกเอาจัดการเลยให้น้องจัดการดิ
ไม่
ให้ฟานถือให้น้องจัดการนั่นก๊อกล้าง
ไม่หมด
เราจะได้ซื้อใส่น้ำแข็ง
เอาไปก่อน
ใส่น้ำเปล่าก็ได้นะ เอาเทล้าง นี่ปลายสาย เอานี่ใช้ขันก็ได้ <laughs> เดี๋ยวล้าง
มาทีเลย
เขย่า นู้ใครนู้อ๋อไม่ใช่
ไป อะ
ไป ทีนี้ซื้อน้ำอะไร
ตาเขียว
ชาเขียวเหรอ
ใช่
น้ำเท่าไหร่ครับ
25 บาทจ้า
ไว้ไหนอ่ะ
น้ำอะไรเอ่ย
บ้านน้ำอะไรอ่ะ
คือว่า
นี่
กาแฟ
เอากาแฟแล้วก็
เป็นกาแฟนะ อันนี้โกโก้นะ
ขอน้ำเปล่าขวดด้วย
กินกาแฟเหรอ แป๊บนึงค่ะ
เอาน้ำเปล่าขวดด้วยเอาจ่ายเอาจ่าย
เออถูกกันเลยไม่ใช่มึงแน่กู
อะไรบ้างคะชาเขียวโอ้อันนี้สไปซ์เหรอคะ แป๊บนึงนะคะ กาแฟได้แล้วค่ะ
บอลจะเริ่มแข่งทุ่มนึงนะครับ เหลืออีกชั่วโมงเศษๆ ชิงกับราศีสไลนะครับเพิ่งนึกออก เทล้างมือให้หน่อยดิมือเหนียว น้ำอะไรตกลงชาเขียวเอากาแฟได้อยู่ไหม
กาแฟ ไม่ผมได้ชอบ
อย่าให้หวานเกิน ไปครับไปกัน
ชอบโกรธ
<coughs> วันนี้น่าจะคึกคักเป็นพิเศษนะน่าจะคึกคักที่สุดในรอบปีเลย เพราะว่าเป็นนัดที่สำคัญที่สุด บัตรซื้อตรงไหนครับข้างหน้าใช่ไหม ให้ดูกันสดๆเลยนะ ว่าซื้อบัตรยังไง แต่เดี๋ยวจังหวะสแกนจ่ายนี่ไม่รู้กล้องจะหลุดหรือเปล่าน่าจะไม่หลุดนะ โอ้ เหมือนจะแถวยาวอยู่เหมือนกัน จัดไป แถวยาวใช้ได้ เดี๋ยวให้น้องซียืนให้ดีกว่า มากันอย่างนี้เลย
โซนไหนคะ
มันมีโซนไหนได้บ้าง
มีโซนคบเพลิงค่ะ แล้วก็ VIP 2 3 4
อ๋อถ้าครบเพลิงนี่เท่าไหร่
60
63 ใบ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้ว ครับแล้วก็ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้ว
รู้แก้วเลย
เราต้องเดินกลับไปฝั่งนู้นนะครับ เราซื้อบัตรฝั่งนู้น ฝั่งตรงข้ามไป เอาละครับทีนี้ก็จะ วนนี้เลยกันนะ ได้ชมบรรยากาศรอบสนามเลย
ไม่มีใครดูใช่ไหม
ก็ดูย้อนหลังก็ได้ มีคนเข้ามาดูอยู่เมื่อกี้นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเราจะไลฟ์ไปจนขึ้นสนามเลยนะครับ เราจะขึ้นไปนั่งแห้งอยู่อีกชั่วโมงกว่าๆได้เนาะ ถือว่าซ้อมไปดูบอลต่างประเทศ ก็ ไม่เกินนี้ แน่นอนครับฝั่งตรงข้าม VIP นะฮะ ฝั่งคบเพลิงนี่ มันจะต้องเต็มไปด้วยกองเชียร์ hardcore เชียร์มันกว่าแน่นอน ไปกัน นี่ครับสงขลานะครับก็เป็นเมืองกีฬานะฮะ อ้าว มาท้ายเหรอ นี่ฮะ ฝั่งถนนเส้นนี้นี่ไม่มีสายไฟนะครับเนี่ยตรง ฝั่งถนนหน้าสนามเนี่ยไม่มีสายไฟนะครับสวยงาม นะครับไล่ไปจนถึงโรงเรียนมหา แต่นี่ด้านข้างสนามตรงนี้อาจจะยังมีอยู่ บรรยากาศวันนี้แดดไม่ร้อนด้วยนะ สบาย ยาวไป เราต้องวนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อไปขึ้นสนาม ขึ้นอัฒจันทร์ นู่นนะครับที่ที่เราจะไปนะฮะ นู่นเลยครับ ที่นั่งก็ยังหลวมๆอยู่นะครับเดี๋ยวซูมให้ดู นี่นะฮะซูมด้วยกาแล็กซี่ เราจะไปกันตรงนั้นนะ ไปลุยกัน อ๋อนุ่นพ่อน้ำปั่น พ่อน้ำปั่นเดินมาที่ทักกันเมื่อกี้เดินมานี่ละสงสัยจะไปที่เดียวกัน เดินไปทะเลาะกันไป สองตัว ฟันหายเจ็บยัง
ยัง
คิดว่าอีกนานเท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเหรอ
กระเป๋าไปไหน หยิบเอาเอง
ฮ่าแล้วกวนกันทำไมอ่ะฮ่าฮ่าฮ่า เพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ซื้อบัตรตรงไหน
ซื้อแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
ไม่
อ่ะหนัก
อีเดินเข้าทางไหนอ่ะ
ขึ้นตรงกลางเลย นี่ครับ ข้างๆสนามครับที่จอดรถกว้างขวางครับ เกิด ผู้ชมมาจากจังหวัดอื่นนะครับ ก็ได้รู้ไว้ว่าจอดตรงนี้ได้
ทำไมไม่อ้อมทางนู้นอ่ะ
ฮะ เท่ากันเราซื้อบัตรตรงกลางปันถูกไหม เออ ตรงนี้เป็นด้านหลังสนามนะครับติดทะเลนะฮะ ไปตรงนู้นเนี่ยไปฝั่งนู้นอีกประมาณกิโลหนึ่งนะครับไม่ถึงกิโลนะ ประมาณเกือบเกือบกิโลจะถึงนางเงือกนะ ตรงนี้นะฮะ ใส่เสื้อสีแดงสงขลา FC กันขวักไขว่ อ๋อได้บัตรข้างล่างนี่กันนะ
อ่าครับ
ฟังเนี่ยมาขึ้นแหละ อันนี้ไม่แน่ใจรถทีมเยือนหรือเปล่านะฮะ โอ้ฝั่งตรงนู้นนี่สนุกเลยนะ เด็กๆสนุกเลยนะเหมือนมีสไลเดอร์นะ <laughs> สไลเดอร์กันลงมา น้องๆหลายคนก็เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับจากสนามบอลนะ เจอกันที่เดินสายบ้างอะไรบ้าง ตรงนี้เหรอมั้ง ใช่เหรอมั้ง ก็ใช่ไงบางคนหลายคนก็ขึ้นกันไปแล้ว เราจะขึ้นจะลงตอนไหนก็ได้ ครับ ทัน มาแล้วครับ สนามติณสูลานนท์ วันนี้ รับ แมตช์ชิงชนะ ยาฮู
หัวนางเงือก
เราจะเลือกข้างบนหรือตรงนี้ อาฟานนั่งตรงไหน อ่ะเราขยับไปตรงกลางกันหน่อย อยู่ใกล้บันไดดีกว่ามั้ย ตรงนี้คือกลางเป๊ะนะ ก็เรา ประมาณไหนดี บนหน่อยไหม บนอีกไหม
นี่
เออทำไมเยอะแยะ
ทำไมเนี่ย
รู้สึกว่ามุมบนมันดูสวยนะ มีโอกาสเราก็จะไลฟ์สดเรื่อยๆนะ ไม่เฉพาะเกมนี้นะฮะ
แถวนี้
เอาไงดี ตรงไหนดีเอาเลือก
เอ้ย
นี่กับกองเชียร์ไหมเนี่ยลุง
ตายแล้วตรงกลางตรงกลาง ที่สีเทาๆมัน ที่สีเทาๆมัน
ไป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 
แล้วไปไงอ่ะ
ไปงี้ไง
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จีบขายไหม
ฮะ ไปครับไปครับ มุมสูงนี้รู้สึกว่ามันสวยดี แต่สูงสุดก็น่าจะไกลนักบอลอ้าว ว่าเคยอยู่ไลฟ์สดอยู่ พานักบอลมาเล่บอล ฮะ มาแถวนี้นะ บนอีกไหมบนสวยเหรอ ฮะ นี่ไม่รู้ <laughs> หามุมสวยๆ โอเคตรงนี้แหละได้แล้วได้แล้วได้แล้วสูงแล้ว เอาเลย ไหนๆก็เข้าในมาแล้วก็ เอากลางเป๊ะๆไปเลย เอาครับ เราได้ที่นั่งกันแล้วนะ ข้างบนก็มีอีกนะ
อันนู้นมันต้อง
เอาดีครับ ข้างล่างก็ว่ากันไป ไม่น่าจะ เต็มความจุนะแต่เดี๋ยวเราต้องดูตอนทุ่มหนึ่งว่า ประมาณไหนนะ
ลงไปอีก
เพราะเจอคนรู้จักเยอะอยู่นะ เกิน20แล้วคนรู้จัก
ป้าตรงไหนห้อง VIP อ่ะ
นั่นไง
นั่นน่ะ
มันจะตรงไหนอีกล่ะ มีตรงไหนได้อีกอะ VIP
ไม่รู้
เดี๋ยวซูมให้กล้องดูหน่อย VIP อยู่ยังไงปึ๊ดนี่ อย่างชัด
ไม่มีหลายคนยังอ่ะ
นี่ชัดได้อีก
ไม่มีหลายคนยังอ่ะ ก็บ้านก็รวยลง
สวัสดีครับสวัสดีครับจากไหนครับจากไหนคุยได้นะครับ เราจะให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะ แต่เดี๋ยวตอนแข่งอยู่อาจจะเอาขึ้นมาไลฟ์สักรอบนะครับดูบรรยากาศตอนแข่งด้วยนิดๆหน่อยๆเกมนี้ไม่รู้มีถ่ายทอดสดบ้างไหมนะ มีช่องไหนที่ไหนถ่ายทอดสดบ้างไม่รู้นะครับ ตอนนี้น่าจะเป็น ทีมเจ้าบ้านนะครับ ออกกันมาแล้ว ก็เป็นครั้งแรกของฟานกับน้องฟานกับน้องซีนะที่ ได้มาดูบอลอาชีพ ติดขอบสนามนะ อีทำไมนี่น้ำหกอะไรนี่เลอะเทอะหมดแล้วเลอะเทอะหมดทั้งกระเป๋าอะไรนี่เกิดอะไรขึ้น
ก็ใส่โกโก้ลงไปเอง
อ๋อมันเลอะตั้งแต่ตอนนั้นเหรอ
ยี่ห้า เออปะ สงสัยซีเจออะไรอ่ะ
เจอกับอะไรนะราศีสไลด์อ่ะ
นู่นไงก็มีป้าย
จาก
จาก
ภาคอีสานอ่ะจังหวัดอะไรแล้วจำไม่ได้
แล้วหัวล้านคือใครอ่ะ
นักบอลเรานี่แหละ ตัวใหญ่ไหมนักบอลเดี๋ยวนี้ เนาะ ใหญ่สู้ฝรั่งได้
แล้วเสื้ออะไร
ดูอะ ที่ซ้อมประตูอยู่นั้นตัวไม่ได้เล็กเลยนะตัวเหมือนฝรั่งเลยนะ
อ๋อเสื้อ ซ้อม
18 นาฬิกาตรงนะครับ 22 มิถุนา 2568 ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่สนามกีฬาติณสูลานนท์ สังเวียนที่ท่านรอคอยกับค่ำคืนนี้ใครจะเป็นสุดยอดของ ฟุตบอล ไทยลีก 3 ที่ใจตั๋วขึ้นสู่ไทยลีก 2 แน่นอนแล้ว เป็นการล้างตากันระหว่างเจ้าบ้านสงขลา FC
มาแล้วอันนู้นหมดแล้วเหรอเมื่อกี้
เกมที่แล้วเดินทางไปพันกว่ากิโลเมตร ไปโดนราศีสไลด์โดยทีเด็ดของไอ้หนุ่มนำเข้าจากแดนแซมบ้าบราซิล กิลแบโตมาเชนากดให้ราศีสไลด์นำอยู่ 1-0 วันนี้ครับ
อ๋อ
ผมไพศาลชโนวันพิธีกรแล้วก็สาวสวย ผู้มีหน้าตาเป็นอาวุธจากแดนหมอผีสตูลครับ
แปลว่าวันนี้เจ้าถิ่นตามหลังอยู่นะครับ 0-1นะฮะ
ดีค่ะ หญิงมณีรัตน์แก้วมณีโบรนะคะวันนี้ค่ะเดินทางมาจากจังหวัดสตูลเลยทีเดียวนะคะ
ไปพ่ายมาจาก บ้านราศีสไลด์ 1-0 นะครับ
มารับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะควบคู่กันกับพี่ไพศาลชโนวันนั่นเอง
วันนี้สงขลาต้องยิง1 ลูกก่อนเพื่อเสมอครับแล้วลุ้นในเวลาที่เหลือ
เรียกได้ว่าบรรยากาศตั้งแต่ในช่วงตอนเย็นนะคะ ที่เดินทางมาถึง เห็นถึงความน่ารัก เห็นถึงความพร้อมที่พี่น้องแฟนบอลแฟนคลับของเรา จะมาร่วมกันร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมด้วยกันค่ะ ว่าทีมไหนที่จะได้เป็นแชมเปี้ยนในส่วนของ T3 ระหว่างสงขลา FC แล้วก็ราศีสไลนั่นเองค่ะ
ทีมชนะเลิศนั้น
สงขลาต้องยิงก่อนนะครับ
เงินรางวัลเท่าไหร่ครับท่านเอกครับ
ทีมชนะเลิศนะคะก็จะได้รับเงินรางวัล1 ล้านบาท ส่วนรองชนะเลิศอันดับ1รางวัลที่2นะคะจะได้รับเงินรางวัล
โอ้โห
750,000 บาทเลยทีเดียว
ฟุตบอลเริ่มคิกออฟเวลา
โอ้เงินบำรุงทีม 1 ล้านนะ
19 นาฬิกาตรง
เดิมพันวันนี้
วันนี้บริษัทไทยลีก มอบหมาย
ไม่ได้น้อยๆนะครับดิวิชั่น3
โดยนายกสมาคมฟุตบอลมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำมอบหมายให้ดร.ชาญวิทย์ผลชีวินอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นตัวแทนมอบรางวัลสำหรับทีมชนะเลิศและรองชนะเลิศ
นี่ถ้าเป็นแชมป์ดิวิชั่น 2ก็ น่าจะหลายล้านนะ โอ้โค้ ชหลังมาเป็นประธานนะฮะวันนี้
ใช่แล้วค่ะและก็สำหรับในช่วงนี้บรรยากาศนะคะพี่น้องของเราที่เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย
โค้ชหลังชาญวิทย์มาเป็นประธานในพิธีครับ
18:02 น.โดยประมาณค่ะใกล้ที่จะถึงในช่วงของการแข่งขันเตรียมความพร้อมกันในช่วง1 ทุ่มดังนั้นท่านใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ของพิธีกรกันแล้วนะคะสามารถที่จะซื้อบัตรค่ะมาร่วมเป็นกำลังใจให้สำหรับทั้งสองทีมด้วยกัน
วันนี้อากาศดีครับมีลม
โดยเฉพาะสงขลาของเรานะคะก็เข้าสู่ T2 เป็นที่เรียบร้อยวันนี้ก็มีทั้งหมดนะคะ3จังหวัดด้วยกันค่ะที่เข้าสู่ในส่วนของที่2ก็คือสงขลา
แถมแดดก็ไม่ร้อนด้วย
FC
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเหลืออีกประมาณชั่วโมงนะครับ
ปัตตานี
ปัตตานีเมื่อวานครับแสดงความยินดีกับปัตตานี FC นิดนึงครับ
ตอนนี้จะพักไลฟ์สดไว้เท่านี้ก่อนนะครับบรรยากาศก่อนแข่งนะครับ เดี๋ยวช่วง
วันนี้แฟนบอลจากปัตตานีพี่ๆเขาก็ได้เดินทางมาชมกันหลายท่านทีเดียวครับ
ใกล้ๆจะแข่งนะครับกำลังลงสนามแล้วก็ จังหวะเริ่มแข่งนะครับเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดกันอีกรอบนึงนะครับช่วงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็เจอกันครับ
ด้วยในพื้นที่นะคะที่เดินทางมาจากจังหวัดปัตตานี3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยะลานราธิวาสนะคะ ยิ่งใหญ่มาก